เรียบร้อยครับ ชนะไปนะครับ แปดสิบสาม บาทนะครับ เป็นยังไงง่ายดีไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นการเทรดแบบ หนึ่ง นาทีนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนครับผมชาญ เอ พี Techlife เช่นเดิมนะครับวันนี้นะครับมาเรื่องเทรดอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีนะครับสัญญาณตัวใหม่สำหรับทาง Sigzy นะครับมาแนะนำนะครับตัวนี้นะครับเป็นสัญญาณแบบ หนึ่ง นาทีนะครับนะครับคุณสามารถที่จะทำกำไรได้ภายในหนึ่งนาทีนะครับรวดเร็วทันใจมากๆเลยนะฮะสำหรับเงื่อนไขยังไงเดี๋ยวกดเข้ากลุ่มนะครับสแกน คิว อาร์ Code นะครับแล้วก็เข้ากลุ่มไปได้เลยนะครับแล้วก็ไปขอรับสิทธิ์ใช้สัญญาณฟรีได้เลยนะครับอ่ะต้องมาแนะนำก่อนนะครับสำหรับ แปด เอ็กซ์ นะครับเขาได้ ร่วมมือกับทาง Sigzy นะครับเพื่อที่จะทำสัญญาณตัวนี้ขึ้นมานะครับเป็นโปรโมชั่นใหม่เลยนะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้อย่างฟรีๆโดยท่านสามารถที่จะเข้ากลุ่มนะฮะแล้วก็ไปขอรับลิงก์นะฮะลิงก์ของเราเนี่ยนะครับจะมีการส่งทุกวันนะฮะแล้วก็มีการเปลี่ยนทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าคุณนะครับได้รับสิทธิ์นะครับแล้วก็ใช้งานนะครับคุณก็ต้องเอาลิงก์เนี่ยไปแปะในเบราว์เซอร์นะครับแล้วก็ไปดูสัญญาณของเรานั่นเองนะครับซึ่งมันก็จะใช้งานได้ทุกๆวันนั่นเองนะครับโดยที่คุณจะต้องอยู่ในเงื่อนไขของเรานะครับแล้วก็ทุกสัปดาห์เนี่ยเราก็จะมีการ ดูคุณสมบัตินะครับถ้าคุณยังไม่ผ่านคุณสมบัติคุณก็อาจจะต้องออกไปนะฮะเหมือนกับว่าบ้าน เอ เอฟ อะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> ก็นะฮะก็ถ้าเกิดว่าคุณเทรดเป็นประจำหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกังวลครับคุณสามารถใช้งานได้ตลอดไปนะครับคุณสามารถใช้งานได้ฟรีๆนะครับสำหรับการใช้งานหนึ่งนาทีของเรานั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสัญญาณกันดีกว่าว่าแบบหนึ่งนาทีเป็นยังไงนะครับ
ครับตอนนี้นะครับมีสัญญาณ อี ยู นะครับนะหรือ สิบเจ็ด วินะครับเราจะมาตั้งนะครับทำนี่นะครับแท่งเทียนนะครับหนึ่งนาทีนะครับแล้วก็เตรียมตัวกดขึ้นนะครับตอนนี้ สี่สิบห้า นะครับมัน default หรือ สี่สิบเจ็ด ก็จัดตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามากดขึ้นกันดูนะครับ อ่ะผมกดแล้วนะนี่เลยนะฮะ เมื่อกี้มันเหลือประมาณหนึ่งวิสองวิก็กดได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะ win หรือเปล่านะฮะคู่ อี ยู นะครับ นะตอนนี้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ เรามาดูนะครับถ้ามันไม่ win เนี่ยเราก็ทบอีกไม้หนึ่งนะครับสามไม้แล้วก็ cut loss เหมือนเดิมนะฮะ ตาม step นะครับของ Sigzy นะครับ อันนี้การเทรดแบบหนึ่งนาทีนะครับสัญญาณ Sigzy หนึ่งนาทีเรามีให้ใช้ฟรีนะฮะ คุณสามารถกดเข้ามาขอใช้สิทธิ์ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับตอนนี้เหลืออีกแค่สามสิบวินาทีเท่านั้นนะครับเราจะ win หรือเปล่านะครับ สาธุสาธุนะครับ อ่าตะกี้มันมีไม้หนึ่งแล้วเนาะนี่ผมเข้าไม้ที่สองนะครับบางทีเนี่ยการเข้าเราไม่จำเป็นต้องเข้าไม้แรกก็ได้นะถ้าสมมติว่าดูทรงไม่สวยอย่างเงี้ยอ่าพอมันลงมามีแท่งใหญ่ยาวอย่างเงี้ยเราก็ค่อยน่าเข้านะครับเริ่มมี volume เราก็ น่าน่าเข้ากว่านะครับ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยครับ ชนะไปนะครับ แปดสิบสาม บาทนะครับ เป็นยังไงง่ายดีไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นการเทรดแบบ หนึ่ง นาทีนะครับนะ indicator ก็นะครับมีการตัดกันจะกลับตัวนะนะครับ ก็ มันก็ส่งเสริมกันทำให้เรา เข้าได้นะและอย่างดูดู บี บี สิฮะหนึ่งแท่งสองแท่งมาทับเส้น บี บี นะครับ มีการกลับตัวนะครับบ่งบอกว่าจะกลับตัวนะครับ อันนี้ก็ผมมีสอนอยู่คลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็ค่อนข้างจะเข้าหลักการนะฮะแล้วก็เข้ากันได้นะครับนะฮะนี่ก็คือง่ายๆอย่างนี้เลยครับ สัญญาณ Sigzy นะครับหนึ่งนาทีนะครับ สนใจสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็กดเข้ากลุ่มนะครับ เพื่อทักแอดมินขอใช้สิทธิ์ Sigzy หนึ่งนาทีได้เลยนะครับ
เอาละครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับสัญญาณหนึ่งนาทีของเรานะครับค่อนข้างจะรวดเร็วเลยนะฮะสามารถทำกำไรได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็แน่นอนมาพร้อมกับการ loss นี่อย่างรวดเร็วเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการใช้งานนะครับเราต้องมีสตินะครับแล้วก็ดูทรงของกราฟนะครับดูแนวดู indicator ดูทรงดูแท่งเทียนด้วยนะฮะว่า ทรงเนี้ยมันน่าเข้าไหมนะครับไม่ใช่ว่ากดทุกไม้นะครับแน่นอนครับหนึ่งนาทีเนี่ยมันมาเร็วนะฮะ loss มันก็จะมาเร็วด้วยเช่นกันนะครับแต่มีช่วงเวลาที่มัน win รัวๆเป็นแบบสามสิบไม้สี่สิบไม้ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยมี ประสบการณ์แค่ไหนนะครับการใช้งานเนี่ยนะครับมันดีอยู่แล้วนะครับถ้าคุณใช้งานได้อย่างถูกต้องนะครับไม่ใช่ว่าหลับหูหลับตาเข้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณเข้ามาก่อนนะแล้วก็มาค่อยๆดูนะครับเทรดไม้ละสามสิบบาทก็ได้นะครับเพื่อที่จะดูว่ามันเหมาะกับคุณยังไงบ้างนะครับแล้วก็การใช้งานเนี่ยเป็นยังไงเรามีการเรียนการสอนนะครับทุกๆวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถใช้งานเป็นแน่นอนไม่ยากนะครับและที่สำคัญนะครับก็สามารถเปิดในมือถือได้ด้วยนะครับ อันนี้ผมเปิดให้ดูนะครับเป็นของห้านาทีนะครับอันนี้เป็น Signal Sigzy แบบห้านาทีซึ่งคุณก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับขอรับสิทธิ์ใช้ฟรีนะครับนะครับคุณสามารถที่จะนำไปใช้ของคุณได้นะครับใครที่อยากซื้อสัญญาณก็ทักมาได้เลยเหมือนกันนะครับเรายินดีให้บริการอยู่แล้วนะครับผมก็อยู่ในกลุ่มนั้นเหมือนกันนะครับอย่าลืมนะครับทั้งห้านาทีทั้งหนึ่งนาทีนะครับคุณสามารถที่จะขอรับสิทธิ์ใช้งานฟรีทดลองนะครับแล้วก็เข้าเทรดพร้อมโค้ชนะครับดู เรียนรู้ได้ฟรีนะครับนะครับถ้าเกิดว่าคุณสนใจกดสแกน คิว อาร์ Code นะครับในคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะแล้วก็กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับเพื่อที่จะเข้ามาในกลุ่มแล้วก็พูดคุยปรึกษากันนะครับแล้วก็ถ้าสนใจยังไงเนี่ยอย่าลืมเข้ามานะครับเรายินดีต้อนรับคุณอยู่แล้วนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในกลุ่มเลยนะครับแล้วเราจะทำกำไรด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
I never really know what's going on.